สวัสดีค่ะ วันนี้เบาๆค่ะเหนื่อยๆหน่อยเพราะว่าไปธุระมาแล้วก็Facebook ก็แกล้งทุกวันนั่นแหละค่ะ โพสต์เยอะก็ไม่ได้โพสต์เยอะก็ไม่คนเห็นเรา เราคิดแค่ว่าคนที่ได้เห็นเราคือคนที่มีวาสนาบุญบารมีร่วมกันนะคะ วันนี้ก่อนนอนมาดามไปรยาขอเติมพลังบวกให้หนักๆ ทุกคนบอกว่าคนสิอกหัก ทำงานไม่สำเร็จผล มีความทุกข์กายไม่สบายใจ ลูกเต้ากวนตัวผัวกวนใจ ผัวไปมีเมียหน่อย มีกงมีกิก ผิดหวังไม่ถูกเลข เงินไม่ดี การค้าขายไม่คล่อง คนไหนที่มีพลังลบ ให้ฟังคลิปนี้ก่อนนอน มาดามไปรยาไม่ได้เป็นไลฟ์โค้ชแต่เป็นคนที่สามารถเติมพลังบวกให้ได้แบบโคตรง่ายเลย เรามาฟังวิธีเติมพลังบวกแบบง่ายๆก่อนนอนกันนะคะ แม่แนะนำวิธีมีออร่าเหมือนแม่หน่อยค่ะ อามีกะโตะ มีออร่าก็คือการนอนหลับที่ดี เดี๋ยวจะบอกสูตรก็คือออร่าเนี่ยขั้นแรกที่เราสามารถสร้างออร่าได้เองก็คือ การเคลียร์ปัญหาชีวิตออกจากหัวเรา บ่แม่นว่าเป็นหนี้เขาอยู่300,000สิเฮ็ดเคลียร์สมองกับบ่แม่นอันนั้นก็เข้าใจอยู่ อันนั้นคือคนมึนคนหยาบ คนเสยนั่นคือคนหยาบ ในที่นี้ฉันหมายถึงว่าการเคลียร์ปัญหาออกจากหัวเราก็คือ อะไรที่มันหนักอกหนักใจก็พยายามเคลียร์ออก กินให้ได้นอนให้หลับกินให้อิ่ม นอนให้เกิน8 ชั่วโมง อย่างน้อยก็คือ7 ชั่วโมง นอนพอปุ๊บเธอกินดีปุ๊บ แวดล้อมเราก็ต้องดี เราอยากไปอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่มันจับกลุ่มแล้วก็พาเราทำอะไรไร้สาระ เช่นนั่งนินทาชาวบ้าน มันน่าเบื่อมันเสียเวลานะคะ เวลาชีวิตคนมันมีจำกัด อีกหน่อยเพื่อนก็ต้องลาจากกัน เพื่อนร่วมงานเพื่อนแก๊งก็ดี พยายามฉายเดี่ยวให้ได้ พยายามบินเดี่ยวให้เป็นนะเพราะว่าวันหนึ่งเราจะต้องไปคนเดียวอยู่แล้ว ทำไมเราควรจะต้องรีบสร้างตัว อย่างนั้นก็มีที่ดินผืนเล็กๆเป็นของเรา ที่บ้านนอกมีทุ่งนาก็ได้ เพราะว่าวันหนึ่งพอเราแก่ตัวมาเราคิดนะคะ ถ้าเรามีคู่ครองที่ไม่ดี เราแก่ตัวมาเราทุพพลภาพมา ไม่มีใครดูแลเรานอกจากครอบครัวเรา อ่ะสมมุติตอนเนี้ย เดินไม่ได้อะเดินไม่ได้เลยป่วยหนัก เธอว่าเขาจะเก็บเธอไว้ไหม เธอถามแบบนี้เลยนะคะมันก็น้อย เราไม่โทษ คนรักเรา ถ้าเขาไม่เลี้ยงดูเรา ถ้าเราพิการ มันเป็นธรรมดาที่เขา จะสามารถไปหาคนอื่นได้ แต่คนที่เราจะสามารถฝากผีฝากไข้ได้ก็คือครอบครัวเรานะคะ เป็นส่วนใหญ่นะคะ อย่างน้อยก็ครอบครัวเรา ช่องดิฉันเอง ยังก็เลยอยากให้มีความแบบว่ามีความสัมพันธ์กันให้มันดีในครอบครัวเรา พอเรามีความสัมพันธ์ที่ดี เป็นมิตรภาพที่ดี พ่อแม่รักกันอบอุ่น เราช่วยเหลือพ่อแม่ช่วยเหลือพี่น้อง อ่ะวันหนึ่งเราสามารถที่จะมีที่พึ่งได้ก็คือเขา เพราะว่าทุกคนบอกว่าไอ้ต้องพึ่งตัวเอง อันนั้นนี่ก็คือ ทุกคนก็พึ่งตัวเองหมดนั่นแหละค่ะ แต่ไพ่ใบหนึ่งที่ต้องมีคือครอบครัวที่มันดีๆนะหลายคนบอก ก็หัดทำประกันชีวิตทำนู่นทำนี่ไว้เป็นหลักประกันตัวเองจะต้องไม่เป็นภาระคนอื่นแน่นอนทุกคนทำแต่อย่าลืมว่าอย่างน้อยเนี่ย เปลี่ยนแพมเพิร์สวันหนึ่งเนี่ยอาจจะมีคนต้องได้เปลี่ยนให้เรา มันไม่ง่ายเหมือนกันนะคะ ก็ต้องทำให้ รากฐานครอบครัวดีระดับหนึ่งก่อนอันนี้คือไปคิดอย่างนี้ ดีปุ๊บแล้วเนี่ยเราก็สบายใจในขั้นหนึ่งแหละสบายใจแล้วก็ไม่มี ความทุกข์ใจไม่มีความเดือดร้อนนะคะในระดับหนึ่ง อ๋ออย่างหนึ่งคือเติมพลังบวกก็คือ วันไหนที่เรารู้สึกดาวแล้วอย่าไปเล่น Facebook เราอย่าไปแบบ ไปเสพสื่อให้มากนะคะเราอย่าไปส่องชีวิตคนอื่นยิ่งเรารู้ว่าใครเป็นศัตรูเรานะคะหรือว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตเราด้อยกว่าเขาแม่งมันไปไกลกว่าเราอย่างเงี้ยเราอย่าไปดูนะคะเราอย่าไปดูอย่าไปเอาคนอื่นมาเปรียบกับตัวเองเพราะว่า สิ่งที่ประเสริฐที่สุดในโลกใบนี้คนที่ประเสริฐที่สุดคือตัวเรา คือเราแค่หนึ่งเดียว วันไหนร่างกายเราแย่วันไหนจิตใจเราแย่ไม่มีใครช่วยเราได้ ตัวเราคือหนึ่งเดียวมาคนเดียวตายคนเดียวแน่นอน เราอย่าไปเสียเวลามองดูลู่วิ่งคนอื่น ในชีวิตประจำวันของไปเนี่ยไปเป็นคนที่ไม่ติด Facebook ไม่ติดสื่อเลยหลายคนจะคิดว่าไม่รู้จักคนนั้นคนนี้หรอเอาจริงๆน้อยมากที่จะรู้รู้จักพิมรี่พายไหมอ่ะแน่นอนอันนี้ติดท็อปเรารู้ข่าวที่มันเด่นๆนะคะแต่อะไรที่ไร้สาระฆ่ากันตายนู่นนั่นนี่เอาตรงๆนะคะเราไม่อ่านเลยเพราะว่าเราคิดว่า มันรกสมองมันเกินไปสำหรับวันหนึ่งที่เราจะต้องมารู้อะไรที่คนไปตีกับคนนั้นคนนั้นไปฆ่าคนนี้เราแทบจะไม่รู้เลยไม่ได้อ่านเลยไม่ดูเลยนะคะ สวัสดีจากอเมริกาเด้อค่ะมาฟังแล้วเพลินมาก อันนาสาวซอยเฮ็ดหยังคะ พราวรินสมิธเจ้าเพลินมากเจ้าคือเฮ็ดนาเศร้าค่ะ ฉันไปที่ฮ่องกงเดือนหน้าเด้อต้องหมานเท่านั้น ขอให้สมใจนะคะอย่าลืมนะคะยิ่งเราออกงานออกแขกทำงานนวดขายประกันขายรถขายบ้านขายคอนโด ขายกี่พูดกันตรงๆเลยอยากขายอะไรขายค่ะตัวใครตัวมันเพราะจิตเรามีดวงเดียวตายคนเดียวหากินคนเดียวไม่มีใครหาเงินให้เราใช้ละค่ะเราโตแล้วมีแต่หาให้พ่อให้แม่เอาของดีไปน้ำมันเสน่ห์เขาหลงนะคะตัวนี้แรงแรงหอมไปใช้เองไปใช้คู่กันเลย มาแรงเบอร์10เลยนะคะอันนี้สีผึ้งเขมรค่ะ ของขาวทุกตัวไม่เข้าตัวใช้แล้วออร่าปังใช้แล้วไม่เป็นปอบไม่มีภัยนะคะไม่มีผีไม่มีพรายค่ะ ขายกีเท่านั้นเพราะเราสวยค่ะกีเรามีประโยชน์แน่นอนค่ะ ขายอะไรก็ขายได้คนที่ว่าให้เราสมมุติเราขายกีคนที่ว่าให้เรา ลึกๆเขาอยากขายอยู่ค่ะแต่มันขายไม่ออก ไม่มีคนซื้อค่ะ ตายแล้วเกิดใหม่10ชาติขอให้มีกีที่ perfect ไว้แบบเป็นนาผืนน้อยเรียกทรัพย์เข้ามาเรื่อยๆในชีวิต ปฏิเสธไม่ได้หรอกค่ะ เอาตรงๆเถอะค่ะคนขายกีมีแต่สวยๆเนาะ ถ้าสวยและมีโอกาส ถ้ากีทำเงินได้คุณจะไม่ทำหรอกค่ะอันนี้ถามจากใจจริงเนาะไม่ว่าใครนะไม่แซะใครเลยถามจริงเวลาแบบคนไปแซะคนขายกีอะไรเงี้ย คือ คุณไม่รู้หรอกค่ะว่าเขาสวยมาก คนขายกีส่วนใหญ่นี่สวยมากกระเทยก็เหมือนกันดาราเหมือนดารา แบบอินเตอร์มากกระเทยอ่ะก้นแบบใหญ่ๆอย่างเงี้ยแล้วเอวคอดๆนมใหญ่ๆผมยาวๆผมเงาๆอ่ะ คุณรู้ไหมคะว่าพวกนี้เขาสวยมาก เราต้องยอมเขานะคะ ฉันตอนฉันเป็นเด็กอ่ะฉันไปเล่นที่พัทยาฉันเห็นสาวที่พัทยาในสายตาฉันมีแต่คนสวยๆทำไมเขาเซ็กซี่จังเขายั่วจังเรารู้สึกชอบเขานะ เราเห็นเขาเต้นอาโกโก้อะไรอ่ะตามแบบบาร์ที่มันเปิดอ่ะมันเปิดแบบมันสามารถยืนเต้นได้แล้วก็แบบไปบริการแขกไปเสิร์ฟเบียร์เสิร์ฟยังสาวเบียร์สาวเสิร์ฟมีแต่สวยๆทำไมเราชอบเขาอ่ะ ทำไมเราดูแล้วมันเพลินน่ะเราอยากนั่งดูเขาอยากดูเขาเต้นอยากดูเขาเสิร์ฟเบียร์แขกคุยกับแขกทำไมเราชอบขนาดเราเป็นผู้หญิงนะ เราอยากไปนั่งจิบเบียร์แล้วก็ไปดูการทำงานของเขาเก๋จะตายมีแต่คนสวยๆเลือกได้ ถ้าเลือกได้ก็เลือกสวยแบบเขาอะค่ะแล้วก็อะไรทำเงินได้ก็ต้องทำล่ะค่ะเอาตรงๆแล้วก็ชอบค่ะ อ่ะพูดตรงๆเลยนะคะถ้าไม่ได้ทุนไปเรียนนะคะดิฉันยังคิดอยู่ค่ะว่าอย่างนี้ฉันก็ต้องนั่งกับผู้ชายค่ะ อ่ะฮะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ใบวิเศษอะเราอาจจะทำงานเป็นกากี girl ไปทำงานไปด้วย แต่ระหว่างวันว่างเราก็ต้องไปอ่อยผู้ชายอะ ฉันคิดธุรกิจไม่ออกเลยค่ะฉันคิดการดำเนินชีวิตไม่ออกเลยถ้าไม่ให้กับผู้ชาย ฉันไม่รู้จะทำอะไรแล้วล่ะค่ะ อ่ะพูดตรงๆนะคะ ทำสามสิ่งนี้ผู้ชายบอกเลิกแน่นอน อันนี้จะมาพูดเพิ่มเติมหลังที่แล้วว่าทำยังไงให้มีเสน่ห์มากตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ confirm ว่าถ้า อยากให้เขาอยู่อ่ะอย่าทำตัวแบบนี้นะคะ อันดับแรกก็คือถ้าเกิดเราเจอคนที่ใช่ เราต้องมีความมั่นใจในระดับหนึ่งให้เขากับเรา ถ้าเรายังออนไลน์อยู่เราเล่น Tinder อยู่เราเล่นอันนู้นอันนี้อยู่มันจะเกิดความไม่มั่นใจต่อกันเกิดความไม่มั่นคงนะคะ บางคนเขาลองใจเราได้อย่างเช่นเราเจอคนที่ อยู่ทางอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะเราเจอกัน ทางเน็ตออนไลน์ทางแอปพลิเคชัน บางแอปพลิเคชัน เจอกันออนไลน์ปุ๊บ เรา ไม่ปิด account หรือว่าเรายังคุยกับคนอื่นอยู่นะคะไปเคยโดนลองใจจากป๋า ที่ฮอลแลนด์เขาใช้ account ปลอมมาคุยกับเราอู้ด้วยความหีเขียวอ่ะ เราก็คุยกับคนนั้นคนนี้แล้วก็ say hello คนนี้ด้วยอาตายหาแล้วคุยกันทุกวันนัดไปกิน coffee กันอุ้ยตายแล้วค่ะโดนแหกหน้าเลย แต่เขาก็ไม่ว่าอะไรเขาใจดีเนาะเขาก็บอกว่าขออย่าทำแบบนี้อีกนัดก็นัดกับเราอะค่ะแม่งแกล้งเราอะคือเรารู้สึกขายหน้าแล้วก็เสียใจมากก็หีเขียวของเรานี่แหละ หีเขียวนำมาซึ่งความ หีเขียวความดอกทองอะมันบรรลัยจริงๆอะเราอย่าหาทำเราเจอคนดีๆแล้วเราอย่าหาหีเขียวอีก หยุดได้หยุด หยุดไม่ได้ก็ต้องหยุด ถ้าไม่อยากหยุดก็อย่ามีผัว ผู้ชายทักมาขอเซิงข่อยทุกมือเด็กน้อยม.4 อยากเซิงแต่ข่อยตั้งแต่บูชาสีพึ่งน้ำมันมา เราจะมีเสน่ห์อันนี้เติมเสน่ห์อย่างแพรวๆนะคะจะไม่พูดบ่อยเดี๋ยวจะว่าขายของ เติมเสน่ห์แพรวๆมากแม่คือเวอร์มากคือตัวนี้ add ไลน์เดี๋ยวไปจะส่งพรุ่งนี้แล้วก็ แถมสูตรเด็ดออนไลน์นะคะอย่างแรงๆเลย มันดี พูดแค่นี้นะคะคือดีเดี๋ยวพูดเยอะไม่ได้เดี๋ยว Facebook บล็อก อันดับอย่างที่สองนะคะ ถ้าเกิดเราเจอคนรักแล้วเนี่ย สิ่งที่จะต้องทำก็คือ เรียนรู้ ใจเขาพยายามสแกนใจเขาให้ได้ อย่างเช่นว่าเขาชอบไหมถ้าเราจะไปจู้จี้จุกจิก เขาชอบไหมถ้าเราตรวจเช็คเขา ถ้าเขาไม่ชอบให้เราจับโทรศัพท์เลยเราก็ต้องพึงระวังไว้ก่อนนะคะก็ต้องทำความดีไว้ก่อนก็ไม่ต้องไปจับ ก็คือการไปเช็คโทรศัพท์ไปนู่นไปนี่ก็คือมัน basic อยู่แล้วแหละทุกคนรู้อยู่แล้วนะแต่ว่าไปคิดว่าการจับโทรศัพท์ มาจับของเรานี่ไม่ได้เลยนะเพราะว่าความลับเราเยอะมากเอาตรงนะเราพูดอ่ะ ถ้าเป็นแฟนเราอ่ะเราจะต้องเช็คโทรศัพท์ได้เช็คของเขาได้แต่ของเราเนี่ยอย่ามาแตะอย่ามาต่อยอย่ามาบ่ายช่างหลายนายหลาย หรือถ้าคุณอยากจับโทรศัพท์เขาอยากเช็คคุณก็ต้องเคลียร์โทรศัพท์คุณให้ดี 3เวลาเดินไปไหนมาไหนอย่าไปเจ้าชู้ เพราะมันดูแล้วไม่มั่นคงอย่างที่บอกมันข้อหนึ่งเลย การที่เราไปไหนแล้วให้เกียรติเขา เราไปแบบไปเดทอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราอย่าไปมองคนอื่นเพราะว่าเราเคยเป็น เราไปมองแล้วเรายิ้มให้แบบเข้าไปห้องน้ำเรายิ้มให้อีกโต๊ะข้างคือเขากระตีมือเจ้าของไปอยู่ได้ย่าหาเฮ็ดเศร้าพฤติกรรมนี้เศร้าพฤติกรรมนี้แต่มันบอกยากเพราะว่าเราเป็นคนเจ้าชู้ เราไม่ได้คนหน้าตาดีหรอก แต่เราเจ้าชู้เก่ง และเราเจ้าชู้ได้เราเจ้าชู้แล้วแบบ เจ้าชู้ไม่เนียนหรอกแต่ happy อ่ะ เราอย่าทำ เดี๋ยวจะบอกอีกข้อหนึ่งก็คืออย่าทำเลยก็คือ การที่ เลือกคนที่ไม่ match กับเรา โดยเฉพาะความ ไม่พูด ความสูงเป็นอะไรที่เราจะต้องให้เหมาะกับเรามากๆเราใส่ส้นสูงผู้ชายยังต้องสูงกว่าเรา เพราะว่ามันเสริมความมั่นใจให้กับเรา อันนี้บางคนถามนะอันนี้ตอบให้คนที่ถามมาก่อนหน้าว่าความสูงมีผลไหมความสูงแล้วแต่คนนะแต่สำหรับเรามีผลมากเพราะเราชอบใส่ส้นสูง เราใส่ส้นสูงเขาก็จะต้องสูงกว่าเรา มันเป็นการที่แบบว่าหมายถึงว่าคู่ที่จะเดินไปกับเรานะคะแต่ว่า ถ้าคนไหนที่แบบ character เจ๋งจริงๆไม่สูง ก็คุยกันได้ หมายถึงว่าบุคลิกภาพมันต้อง match กันอะคนนึงแบบ โคตร modern คนนึงโคตรเชยอย่างเงี้ยมันก็ไปไม่ได้ เขาไม่ทิ้งเราหรอกแต่ด้วยความที่ว่าประสาทเราจะขึ้นเวลาเราไม่มั่นใจ เป็นไหมคะไม่รู้จะอธิบายไงคือเวลาเรารู้สึกไม่มีความสุขอะเราขึ้นประสาทเราขึ้นเขาก็จะเบื่อเรามันก็จะทำให้แตกหักได้ แม่คิดยังไงกับคนที่มองว่าเราย้อนแย้งที่ทำบุญเยอะแต่ปอกลอกผู้ชายมินตี้ เคยมีคนคิดเคยมีคนถามเหมือนกันว่าไปขอเงินผู้ชายแบบเนี้ย ถ้าเรียกว่าปอกลอกเนี่ยอันนั้นคือนิยามที่เขาว่าให้เรา นะคะ ในระหว่างที่เราคุยกับผู้ชายเนี่ยเราจะรู้เอง คือบุญบาปเนี่ยไม่มีใครยัดเยียดให้ใครได้ ไม่มีใครสามารถเอาบาปไปฟาดให้ใครได้ อย่างหนึ่ง สองเวลาเขาพูดที่บอกเมื่อกี้บอกว่าปอกลอกสมมุติว่ามีคนมาถามมาดามไปยาเจ้าไปหลอกเอาเงินฝรั่งแบบเนี่ยแล้วเจ้ากระทำบุญเจ้าย้อนแย้งบออันนี้ก็ขอตอบไว้ตรงนี้เลยว่า คำว่าปอกลอกอันนั้นคือจากปากของคุณเอง คือปากจาก commenter เองผู้คอมเมนต์ผู้แสดงความคิดเห็นเองแต่ในใจเราเวลาเราคุยกับฝรั่งหนึ่งปุ๊บ การปอกลอกเนี่ยเราจะรู้อยู่แก่ใจหนึ่ง เรามีผัวแล้วเรายังไปปอกลอกเขาอันนั้นคือปอกลอก หลอกเขาว่าเราโสดหลอกเขาว่าจะมีชีวิตร่วมกับเขาเราโสดไม่มีผัวไม่มีลูกอันนั้นปอกลอก ถ้าคุณทำตรงนั้นคุณก็จะรู้อยู่ใจคุณปุ๊บนี่คือบาปบาปไม่ว่าจะอยู่สว่างหรือมืดบาปคือบาป ไม่มีใครมาจดจำบาปเราเราบันทึกลงไปในจิตดวงนี้ของเราเอง ก็คือเราทำบาปเรารู้แล้วปุ๊บ แต่ถ้ามาดามไปยาปุ๊บฉันโสดอันนี้หนึ่งคือเรื่องจริงฉันโสด สมมติฉันไม่มีลูกฉันไม่มีใบทะเบียนสมรสฉันคุยกับคุณเพราะฉันกำลังหาแฟนอยู่สมมติเราคุยกับฝรั่งใช่ไหม ฉันกำลังหาแฟนอยู่ ฉันคุยกับคุณ สิ่งที่เราจะได้คือประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้เราจะคบกันได้ถึงไหนอะไรยังไงเราจะพูดกับฝรั่ง เราจะพูดว่าโอเคคุณอายุ75แล้ว78แล้วคุณมาไม่ได้แต่เราสามารถเป็นเพื่อนออนไลน์กันได้ วันนี้วันเกิดฉันนะคุณมีอะไรให้ฉันแล้วก็ขอไปตรงๆอย่างเงี้ยถ้าเรียกว่าปอกลอกเราจะรู้ในใจของเราเองว่าอันนี้ไม่ได้ปอกลอกเพราะเราบอกเขาไปตรงๆ เราบอกเขาไปตรงๆนอกจากพวกไนจีเรียพวก scam ที่ว่า ปอกลอกโดยสิ้นเชิงคือคุณไม่มีตัวตน คุณเอารูปแพนเค้กมาบอกว่าเป็นรูปของคุณ เอารูปในอินเทอร์เน็ตนมใหญ่ๆไปส่งให้ฝรั่งแล้วบอกว่าเป็นคุณและคุณทั้งนั้นที่คุณเป็นผู้ชายอย่างเงี้ยคุณเป็นผู้ชายคุณหลอกว่าคุณเป็นแพนเค้กอันนี้คือปอกลอกอันนั้นบาปของบาปของคุณเต็มๆนะคะแล้วการที่เราคิดว่าจะมาย้อนแย้งไหมสังคมจะประณามไหมเราไม่แคร์เราไม่คิดเรื่องคนอื่นเพราะบาปกับบุญเราเป็นคนสร้างเราคิดแค่นี้เราคิดว่าเราเหมาะสมไหมที่เราคุยกับฝรั่งอย่างเช่นว่าฝรั่งต้องการไป holiday holiday ถ้าเกิดคุณจะให้ฉันไป holiday ด้วย2 อาทิตย์ใช่ไหมตอนนู้นน่ะตอนเราเป็นสาวอะเราจะทำเราจะบอกว่าต้องการให้ฉันไป holiday ด้วยเราฐานะคบกันเราก็คุยกันมาในระยะหนึ่งแล้วถ้าคุณต้องการมาไทยแลนด์โอเคฉันจะเป็นเพื่อนคุณแต่ฉันก็ต้องขาดงานนะงานของฉันฉันจะต้องจ่ายให้ boss เท่านั้นเท่านี้หรือว่าฉันปิดร้านฉันจะขาดรายได้ประมาณวันละ50,000 บาท วันละ50,000 บาทวันละแสนถ้าเธอ take care ฉันฉันก็จะไปเป็นเพื่อนเธอเอาไหมล่ะอย่างเงี้ยเราก็ต้องชอบเขาในระดับหนึ่งแล้วก็ไปถ้าคิดว่าเป็นการปอกลอกอันนั้นก็คือบาปอยู่กับคนที่พูดเพราะเราไม่ได้ปอกลอกคุณคิดว่าคุณจะไปไหมถ้าเขาบอกว่ามาแบกกระเป๋าให้ฉันหน่อยไม่ให้ฉันนอนฟรีๆหน่อยฉันไม่จ่ายสักบาทถ้าเขาพูดแบบนี้คุณไปไหมคุณไม่ไปแน่นอนเพราะมันฟังแล้วมันดูแบบ มันไม่แฟร์มันดูแบบ เราไม่อยากไปต่อมันไม่มีอนาคตมันแบบดับฝันสิ้นเชิงเราไม่ไปนะคะอันนี้คือข้อคิดค่ะ และคนจะว่ายังไงเราก็ช่างอย่างที่บอกนะคะบุญกับบาปเราจารึกอยู่คนเดียวแล้วจำมันจะติดจิตดวงนี้ไม่ว่าภพชาติไหนมันก็จะไปส่งผลให้เรานะคะดังนั้นเราแค่นั้นที่รู้คนอื่นจะว่าไงไม่แคร์ ไม่แคร์ค่ะ เรารู้อ่ะอ๋อ เหมือนขายที่เหมือนกันเขาจะพูดยังไงคุณอย่าไปแคร์ เงินที่จะมาซื้ออาหารใส่ปากคุณคือเงินของคุณ กินทุเรียนเงินของคุณน้ำดื่มเงินของเรา เอาตรงๆพูดง่ายๆตรงไปตรงมาเป๊ะเนาะให้ความคิดน้องๆให้พลังบวกตัวเองไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปแคร์คนมันเสียเวลาเราโตแล้วเราจะไปแคร์ทำไมเขาไม่ได้มาตัดเกรดโรงเรียนเราเราไม่ได้นักเรียนอีกต่อไปนะคะเราไม่ต้องการเกรด A เราไม่ต้องการเกรด 4เราไม่ต้องการใบปริญญามันเป็นเรื่องของชีวิตที่ก่อนจะตายเนี่ยเราทำบุญหรือยังเรามีเงินได้หาอยู่หากินพ่อแม่เราเรากินอยู่ยังไงมันเป็นเรื่องของชีวิตส่วนตัวล้วนๆนะคะ แม่บูชาสีผึ้งไม่กี่วันแบบไหนที่เรียกว่าหมานเพตตี้แจม หมานในที่นี้ก็คือการที่เรามีพลังบวกเข้ามา ขายของขายดีคนยิ้มแย้มแจ่มใส ยิ้มให้ทุกอย่างเป็น positive ไปหมดเรามีพลังดีๆเรามีความสดใสนะคะพอสดใสปุ๊บโชคลาภมันก็จะเริ่มเข้ามา คำว่ากี่วันเนี่ยแล้วแต่คนค่ะบางคนเห็นผลใน1วันในครั้งแรกหรือบางคน3วันบางคน3อาทิตย์บางคน2เดือน2เดือนได้เงินแบบหลายสิบล้านนะคะก็คือใช้เวลานิดนึงสำหรับเงินก้อนใหญ่บางคน3วันค่ะได้เงินแสนค่ะ กีเราเคียวเองทำเอง บุญก็เช่นกันใช่ค่ะน้องกรณ์ถูกต้องค่ะ แม่เคยโดนฝรั่งว่า gold digger ไหมคะอ่ะโดนค่ะทอมเจอรี่โดนค่ะ คนที่ว่าเรา gold digger คือคนที่ไม่เคยให้หาอะไรเราเลย เช่นกันกับคนรอบข้างเรา ที่ดูถูกเหยียดหยามที่ว่าเราบอกเคยมันเสียหายเงินเท่าแม้กระทั่ง100 บาท ฝรั่งคือกันฝรั่งที่ว่าเราส่วนใหญ่จะเป็น loser และส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ไม่ได้ให้เงินเราเราตัดออกไปค่ะเราเอาแค่คนที่เขาจะ take care เรา คนไหนว่าเรา gold digger คนไหนว่าเราหน้าเงินตัดออกไปค่ะคุยไม่รู้เรื่อง คุยกันไม่ได้ฉันไม่มีอารมณ์คุณพูดแค่นั้นจิมีฉันก็หดตัวแล้วค่ะ คุณแสดงความทุเรศความถูกความ cheap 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 ของคุณน่ะก็ทำให้จิมีฉันหดตัวแล้วค่ะปากมดลูกปิดแล้วค่ะ ปากมดลูกฉันล็อกเลยค่ะ เอาตรงๆค่ะ ฉันจะเป็น gold digger มันไม่ใช่หน้าที่ของเขา ถ้าฝรั่งว่าเรา gold digger เราไม่ตอบเพราะมันไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะไปเสวนาด้วยคนแบบนี้จ้างให้ตายก็ไม่ให้เงินลำบากเหนื่อยเหนื่อยคุยเลิกได้เลิกค่ะ คนดูถูกคนที่มีความติดลบนะคะเลิกค่ะ แม่เอาเงินผู้เฒ่า มาเปย์เด็กหน่อยมันผิดบอแอปเปิล ขึ้นอยู่กับ ข้อตกลง ถ้าผู้เฒ่าคนนั้นบอกว่าถ้ามีใครให้มีเขาคนเดียวมันจะผิด แต่ถ้าเขาให้เงินเรามาด้วยความพิศวาสให้เงินเราแล้วอ่ะเราจะไปทำอะไรก็ได้ไปซื้อกินก็ได้มันเรื่องของเรา อันนี้ต้องขอตอบตามตรงก็คือแล้วแต่เรา ให้เราสบายใจไปเลยมันเป็นเงินบริสุทธิ์แล้วมันไม่ใช่ว่าเราไปขโมยเงินเขานี่ค่ะขโมยเงินเขาไปแอบลักเอาเงินในถุงเขาไปให้ผู้อื่นอันนั้นนะบาป อันนี้เขาให้เราแล้วค่ะซื้อกินได้ซื้อกินค่ะลูก รอความหมายแบบแม่ขอบคุณแม่มาร์คค่ะเพตตี้แจมขอบคุณเช่นกันค่ะลูก สีพึ่งมหาเสน่ห์ฝากไว้เลย เอาไปเถอะ อย่างอื่นที่เราพลาดมาทั้งหมดเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ง่ายมากถ้าเรามีตัวนี้ ของเขมรออร่าบารมีจากพระป่าอันนี้พูดแล้วก็พูดพูดแล้วพูดอีกสินค้ามาดามไปยาไม่มีเยอะเน้นให้ความรู้เพราะว่ามาดามไปยาก็ถูกใจอ่ะ ถูกใจอ่ะ ก็พูดอะค่ะ ไม่ออกอะไร ซื้อของเซเว่นกินที่ภูเก็ตเยอะแม่บาตอง ใช่ค่ะแม่คนที่ว่ามันไม่ให้สักบาทคนที่มันให้ไม่เห็นว่าอะไรเลยใช่ค่ะน้องเจอรี่ใช่ค่ะ คุณไหมอันเลิศค่ะปรบมือค่ะ น้องไหมจากอเมริกาค่ะ มันเลิกจริงมันก็ต้องพูดกันตรงๆแบบนี้นะคะ มาดามท่านอื่นอาจจะด่ามาดามไปรยา ไอ้นี่กูก็ไม่แคร์เหมือนกันเพราะว่า ไอ้คนที่ด่ามันก็ไม่เคยมาซื้อของเราไม่เคยมาอุดหนุนเราเราก็ไม่นับเราอย่าไปนับคนที่ไม่มีประโยชน์ในชีวิตเราตัดได้ตัดอย่าไปแคร์ ให้อยู่ในโลกใบนี้ด้วยความอิสระของเราเอง เราอย่าไปขึ้นอยู่กับคำคนมันไร้สาระมันเสียเวลา เราชอบแบบไหนเราทำเราไม่ได้ผิดกฎหมายเราไม่ได้ไป ฆ่าใครไม่ได้ไปทำร้ายใครแล้วอยู่ม่อๆแม่ๆของเราน้องเจอรี่เคยบูชาสีผึ้งแม่1 ปีที่แล้วผู้ชายออสเตรเลียเปย์เงินก้อนค่ะเลิศมากค่ะ เลิศมากค่ะ ผู้ชายออสเตรเลียเปย์เงินก้อนสีผึ้งบอกเลย มันขึ้นงานมากๆไม่ว่าจะเป็นงานเอเชีย งานฝรั่งงานตะวันตก ฮ่องกงสิงคโปร์คือได้หมด อาเซียน countries ได้เบิร์ดเลย ได้หมดยุโรปก็ได้คือมันเจ๋งอ่ะมันอันนี้คือครอบคลุมสุดเอาไปลองดูนะคะเดี๋ยวคืนนี้จะแถมสูตรปฏิบัติขอเงินผู้ชายให้ ขอบคุณที่ติดตามค่ะเดี๋ยวเอาเป็นว่า เดี๋ยวเราลงก่อนพอแค่นี้ก่อนอย่าลืมนะคะสิ่งที่ดีที่สุดก็คือจิตใจเรา ทำจิตใจเราให้สบายอย่าไปแคร์คนอย่าไปฟังคนปิดหูปิดตาบ้างอย่าไปแคร์ ให้เรามีความสุขเรามีความสุขเราดูดีปุ๊บเราใจมีกำลังใจแล้วเราสามารถที่จะเปิดแล้วก็แชทหรือว่าออกไปข้างนอกไปเดินห้างไปเจอผู้คนได้ แล้วผู้ชายเห็นพลังดีๆจากตัวเราเขาจะเข้าหาเรานะคะก็ใช้ของดีประกอบไปด้วยไปแนะนำนะคะ Good night ค่ะฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านค่ะสวัสดีนะคะ